<laughs> วันนี้เปิดตัวกันด้วยเสื้อสวยๆนะฮะหมายเลข7ของนี่ให้ดูของคริสเตียโนโรนัลโดเอ้ยไม่ใช่โรนัลโดกันอีกแล้วนะครับอ่ะให้ดูกันชัดๆช่วงนี้นะฮะก็มีหลายเจ้าที่ทำเสื้อโรนัลโด ทำออกมาขายกันนะครับก็เขาก็ส่งมาให้ผม ใส่นะผมก็ใส่ให้ก็เอาเป็นว่า ใครอยากจะได้ใส่เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งใครที่เป็นเด็กผีแล้ว มั่นใจในตัวเองไม่อายนะฮะเหมือนผมเนี่ยไม่อายที่จะใส่เสื้อปีศาจแดงไปไหนมาไหนไม่จำเป็นต้องหลบสายตาใครไม่จำเป็นต้องไปหลบตามมุมเสานะฮะไม่ต้องไปหลบตามหัวมุมนะไม่ต้องไปหลบตามหลังเสาไฟฟ้าหรืออะไรแบบนี้นะฮะเราต้องมั่นใจในตัวเองครับนะครับเราเป็นเด็กผีเราอย่าไปอายครับเราต้องใส่เสื้อผีประกาศศักดาให้ชาวบ้านเขารู้ว่าเอ้ย กูนี่ เด็กผีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะก็ใครอยากใส่เสื้อสวยๆตัวนี้ก็ inbox เข้ามาถามผมได้กันแล้วกัน ทางเพจบอบูนะเข้าไปที่เพจบอบูแล้วก็ inbox มาแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะบอกช่องทางให้ว่าถ้าจะสั่งซื้อเสื้อตัวนี้นี่ต้องทำอย่างไรบ้างนะวันนี้ แหม มีคนถามอยู่เหมือนกันนะพี่ไม่มีเสื้อดอนนี่ฟันเดอร์เบกบ้างเหรอก็ต้องตอบเข้าไปนะว่าถ้าเสื้อของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยทำออกมาไม่น่าจะขายได้นะเพราะว่า ยังลูกผีลูกคนอยู่เลยนะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างก็ส่วนใหญ่ก็ใส่สนับตูด นั่งนะนั่งตูดด้านนะอยู่บนมานั่งสำรองเพราะว่าโอเลกุนาโซชาเนี่ย เขาไม่ใช้แล้วก็เหมือนไม่อยู่ในแผนการทำทีมด้วยนะครับมันก็เลยนำมาซึ่งคำถามที่ว่าอ้าว แล้วอะไรล่ะคือทางออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบก อุตส่าห์ไปซื้อเข้ามาแล้วเขาเป็นดาวรุ่งของอาจากอัมสเตอร์ดัมนะตอนแรกก็ซื้อมาคิดว่าน่าจะใช้งานน่าจะทำประโยชน์ต่อทีมได้สุดท้าย ถูก ผู้จัดการทีมหมางเมินซะอย่างนั้นนะครับทางเลือกที่หนึ่ง สู้ต่อไปครับ นะคุณเป็นมืออาชีพคุณต้องสู้ต่อไป นะแย่งตำแหน่งด้วยการแสดงทัศนคติที่ดีออกมาเขาไม่ให้ลงอย่าไปเซ็งอย่าไปท้ออย่าไปหงุดหงิดนะครับอย่าไปทำแบบนั้นมุ่งมั่นหมั่นฝึกซ้อมรอโอกาสที่จะได้รับการพิสูจน์ตัวเองผมมองว่าเอาตรงๆนะ ระบบ 4-2-3-1 อ่ะถ้าเอาป็อกบาขึ้นไปเล่นทางซ้ายแล้วคู่กลางเป็นแม็กเฟรดอ่ะ เอาดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงสักคนหนึ่งอ่ะจะคู่กับเฟรดจะคู่กับแม็กโทมิเน่จะคู่กับสองคนนี้ใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะ แม่งก็ไม่ได้ว่ามีเสียหายเหี้ยอะไรหรอกมันก็ไม่น่า จะแย่กว่าคู่แม็กเฟรสหรอกนะครับนะโอเคอาจจะเคมีอาจจะไม่เข้ากันแต่อย่าลืมครับนักเตะถ้าได้ลงเล่นบ่อยๆลงเล่นทีๆได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะมันจะเกิด การสันดาบ <laughs> ใช้คำอีอ่ะนะมันจะเกิดความต่อเนื่องอะแหละนะฝีเท้ามันจะเหมือนเรารับมีดบ่อยๆมันก็เหมือนการรับแข้งนะครับได้ลงเล่นบ่อยๆฝีเท้ามันจะดีขึ้นความสามารถมันจะสูงขึ้นเองประสบการณ์มันจะมากขึ้นผมมองอย่างนี้นะว่าถ้าคุณดึงดังจะใช้คู่แม็กเฟรดอะ เอาไอ้ฟานเดอร์เบกลงไปคู่กับใครก็ได้สักคนหนึ่งคุณภาพไม่ได้ต่างกันหรอกไอ้สัตว์นะครับ ทางเลือกที่2มกราคมนี้ฮะตลาดเปิดปล่อยยืมไปก่อนทำเหมือนเจสซี่ลินการ์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วปล่อยยืมไปนะฮะไปอยู่กับทีมขนาดกลางๆได้ลงเล่นเป็นประจำและดูฟอร์มนะครับ1ได้ดูฟอร์มเขา2เขาได้ลงเล่นนะครับเขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องไม่ให้ฝีเท้าเนี่ยมันหยุดอยู่กับที่ ถ้าดีแบบเจสซี่ลินการ์ดก็ดึงกลับมานะถ้าไม่ดีก็ไปข้อที่3คือเลหลัง <laughs> ซื้อมา35ล้านปอนด์เมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วนะครับใช้ไปฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ก็ต้องเลหลังอะทัก25ล้าน20ล้านผมว่าน่าจะขายได้มีหลายทีมจ้องอยู่นะครับเอเวอร์ตัน อินเตอร์มิลานเอซีมิลานโดยไม่เว้นแม้แต่ยูเวนตุสเขาก็จ้องอยู่ผมว่าขายได้เนี่ยแหละ30ล้าน25ล้าน น่าจะยังขายได้อยู่นี่คือ3ทางออกนะครับคือสู้ต่อปล่อยยืม นะครับปล่อยยืมถ้าดีเอาคืนมานะครับ ถ้าไม่ดี ก็ต้องยอมขาดทุนครับนี่คือทางออกของดอนนี่ ฟานเดอร์เบกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ